งามงามงามปะล้ำปะเหลืองามจังหูพริกอะไรสวยจังหู
นะ นี่คนก็รอ
ดกจังห
คูนก็รอครับ
<laughs>
นะครับอ้าวพี่น้องเกษตรกรสวัสดีครับมาแต่เมื่อไหร่ไม่บอกกันเลยนะครับนะ
อ่า
นะครับผม
ก็มาตั้งนานแล้วคุณเนี่ย
อ้าวเหรอ
มาเก๊กรออยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
<laughs> นะครับผม เราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยาจังหวัดป่าเว
อ่าอยู่ตำบลป่าเวอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอย่างที่บอกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีอะไรดีๆอีกเยอะนะคะ
ครับนะ ครับผม
นอกจากเป็นจังหวัดที่ธรรมชาตินะคะแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะคะมีแหล่งธรรมะนะคะคือเยอะแยะมากมายเลยนอกจากคนสวยแล้ว
ครับ เหรอคะ อยากมาแล้ว
ยังมีพริกที่สวยอีก
มาแล้ว นะ
ยังมีพริกที่สวยอีกแต่พริกจะสวยอย่างนี้ได้เขาบอกว่าพริกกะเหรี่ยงคุณบิ๊กนุ
ครับ ครับผม
ปกติเขาจะปลูกกันงามน่ะแถวภาคเหนือ
อ่า ครับ
อ๋อแต่ทำไมเนี่ยเรามาภาคใต้ทำไมปลูกพริกกะเหรี่ยงได้งามและดกขนาดนี้
อ่า อร่อยด้วยคุณเจ๊คุณลองไหม
อ๋อลองเอามา
เนี่ยครับผมเนี่ยนะฮะทั้งอร่อยทั้งหอมทั้งหวานนะครับนะ
นะ อืม
และที่สำคัญนะครับอืมหวานมากครับคุณเจ๊ผมลองกินแล้วหวาน
หวานหวานอ่ะพี่น้องเตกอนค่ะเนี่ยพริกกะเหรี่ยงนะใครๆก็บอกว่าภาคเหนือปลูกกันเยอะภาคอื่นอาจจะปลูกยากแต่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยาของพี่เอ่อของพี่ราเชนเนี่ยปลูกได้งามแล้วก็ดกด้วยและที่สำคัญรสชาติอร่อยนะ
หวานจริงๆครับ อ่า อร่อยครับผมแงบอืม
อืม ไม่เหม็นเขียวนะคุณ
ไม่เหม็นครับ
อืม
ผมลองกินเมื่อเช้าแล้ว
เพราะฉะนั้นโอ้ออกหวานอ่อนหวานนิดนึง
ใช่นะครับ
เปลือก พี่น้องเกษตรกรขานะเห็นพริกดกอย่างนี้แล้วต้องไปถามเคล็ดลับ
คุณอยากกินแค่ตูดครับคุณกินกินอยากคุณคุณอยากกินแค่ตูดคุณต้องกินให้หมดทั้งลูกครับผม
เดี๋ยวไปให้เจ้าของสวนเนี่ยกินช่วยกินดีกว่าพี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชม
นะ ครับ
พาไปหาเจ้าของสวนก็คือพี่ราเชน
ครับผม
นะพี่ราเชนปลูกพริกปลูกมะนาวดกมากไปหาดีกว่า
พริกเออโอ้เยอะแยะดกไปหมดครับผมนะนะฮะ โอ้ยไม้หักครับผม
พี่ราเชนสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่สวัสดีครับ
พี่ราเชนพี่น้องเกษตรกรค่ะนี่คือพี่ราเชน
ครับ
พี่ราเชนอยู่ตรงนี้ หวานมากเลยพี่ชิมไหม แล้วพี่ราเชนบอกว่าเอาสีส้มๆเนี่ยอร่อย
ได้ครับผม อร่อยจริงครับอ่า
หวาน พี่ราเชนชิมให้ดูหน่อย พี่ราเชนพี่ราเชนเนี่ยปลูกพริกทั้งหมดเท่าไหร่คะ
จำนวนต้นนะ
อ่าจำนวนต้น
<laughs> ร้อยเพิ่งได้ร้อยห้าสิบต้นเอง
ร้อยห้าสิบต้นเอง
ร้อยห้าหกสิบต้น
<laughs>
นะ
เป็นพริกกะเหรี่ยงกี่ต้น
พริกพริกเรียงประมาณห้าสิบนะ
ห้าสิบนะปลูกพริกร้อยห้าสิบต้นอันนี้ทดลองปลูกใช่ไหมพี่
ห้าสิบต้นต้น
ทดลอง
แล้วก็ปลูกพริกเอ่อพริกซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอต
ร้อยร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้น
นะ
เพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนใช่ไหมหลังจากที่ดูทีวี
ใช่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ปลูกมะนาวใช่ไหมที่โทรหาบิ๊กแจ๊สอะ
มะนาว
ปาล์มด้วยนะ
ฮะ
อ๋อปลูกมะนาวปลูกปาล์มพี่น้องเกษตรกรขาแล้วก็ดูรายการของเราเป็นประจำใช่ไหม
ครับ
เห็นเขาปลูกซุปเปอร์ฮอตพริกกะเหรี่ยงกันก็เลยอยากลองปลูกบ้าง ใช่ไหม
ใช่
แล้วไม่เขินเหรอ
ไม่ต้องขืนครับผมพี่เจษ
ไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องขืนพี่เจษนะครับ
เขินก้างอ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูสวนหน่อยครับนะ
อ่ะอันนี้แปลงนี้คือพริกกะเหรี่ยงใช่ไหมตรงนี้พี่น้อง
อันนี้ปลูกปลูกเอาไว้รับแขกหน้าบ้าน
อันนี้เรียกซุปเปอร์ฮอตมัน
อ่ะดูพริกกะเหรี่ยงก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูซุปเปอร์ฮอตอ่ะ
อ่าครับผม
พี่พี่อันนี้เนี่ยคือปลูกกี่เดือนแล้วคะอายุ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่านะครับ
หวานมากเลยพี่หวานนี่หวานปากไอ้นี่มากเลย
นะ
เกือบเกือบสามแล้ว
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรค่ะเกือบสามเดือน
เกือบเกือบเกือบแล้ว
ปลูกยากไหมที่พี่พี่คิดว่าปลูกได้ไหมตอนแรกอ่ะ
ครับผม
คิดว่าคงปลูกยากเพราะว่าไม่ไม่มีประสบการณ์นะ
ไม่มีประสบการณ์ แล้วนึกยังไงถึงปลูก
ฮะ
ดูเราบ่อย
ฮะอยากลองดู
ก็อยากปลูกเออได้ข่าวว่าโทรถามบิ๊กนุด้วยนี่
ใช่ <laughs> ปรึกษาบ่อย
เออ พอปรึกษาบิ๊กนุแล้วก็ลืมบิ๊กแจ๊สเลยอ่ะ ดูสิพี่น้องเกษตรกรค่ะ เนี่ยบิ๊กนุนะคะพี่น้องเกษตรกรบอกเลยว่า หากใครต้องการคำปรึกษาคำแนะนำดีๆ นี่แหละอาจารย์นุ
ครับผม ผมก็จะบอกว่านะผมก็บอกพี่ราเชนว่าพี่พี่ราเชนครับอ่าก็เปิด Google ดูพี่ราเชน
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะครับเราเราเราก็แนะนำไปนะครับว่าอ่าแต่ละสายพันธุ์มันเป็นยังไงเนาะจุดด้อยจุดเด่นนะครับแล้วเราก็
อืม
อ่าวิธีการบำรุงรักษาเขาแค่นั้นเองนะครับนะ
แล้วก็ปลูกไม่ยากใช่ไหมพี่เวลาได้ลองปลูก
ไม่ยากครับผม
ก็ไม่ยากแต่ต้องใช้ของต้องใช้ของเพราะมันอยู่ในที่จำกัด
นะ ใช่
คือพื้นที่จำกัดนะคะตอนแรกๆกับพี่ราเชนบอกว่าดินไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
ครับผม
แต่พี่ก็ลองแล้วลองอีกจนได้ตกผลึกว่าต้องใส่นาลายพริกแผ่นดินบ่อยขึ้น
อ่าครับผม
ใส่บ่อยก่อนตอนแรกๆเพื่อแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาทีหลัง
พี่
เออ
พี่ราเชนเก็บวันหนึ่งขายได้กี่กิโล
เฉพาะนี่ นี่สิบห้าต้นได้เฉลี่ยสามกิโลวันวันเว้นวัน
สามกิโลสิบห้า
วันเว้นวัน
สิบห้าต้นวันเป็นวัน
วันเว้นวัน
กิโลกิโลกี่บาทพี่
<laughs> ร้อยบาท
กิโลร้อยบาท เก็บได้ทุกวันพี่น้องเกษตรกรขาถามว่าทำไมต้องเก็บได้ทุกวัน
นะ
มันออกตัวมัน
เพราะดกอย่างเงี้ยออกหมดเลยนะพี่นะ
นะ
เป็นดอกเป็น
คือ
นะ
ออก
ที่พี่เห็นทางทีวีเชื่อไหมพี่ว่าเออที่เราพูดโอ้ดกออกดกดกเนี่ยพี่เชื่อไหม
มันออกต่อเนื่องนะ
ใช่ออก
ออก
อืม
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
แทงยอดตลอดแล้วออกดอกตลอด
แทงเนี่ย
นะเดี๋ยวต่อ
อืม
แต่นี่ใช้หนึ่งสองสามเลยนะ
นะ
ใช
ไม่ไม่ได้ทิ้งห่นึ่งไม่ได้ทิ้งเลย
ครับผม
ไม่ต้อง
ใช่
ใช้
ทิ้งเพราะมันจะแตกยอดต่อยอดมาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องทิ้งครับผมไม่แตกย่อยเรื่อย
อ่า
พี่น้องเกษตรกรสังเกตนะต้นหนึ่งอ่ะนะอันนี้เก็บไปตั้งแต่เมื่อไหร่ล่าสุดเก็บได้ทุกวันใช่ไหม
ไอ้นี่เก็บไปเมื่อวันซืนนี่เอง
เมื่อวันซืนนี่คือสามารถเก็บได้อีกนะแต่วันนี้ไม่ว่างเก็บ
สี่กิโลกว่าวันซืนเก็บไปสี่กิโลกว่าวันนี้เอาอีกแล้ว
สี่โลกว่า
สี่กิโลกว่าแค่แปลงนี้นะ
แค่นี้แค่ตรงนี้
แค่นี้สิบห้าต้นเนี่ย
แค่สิบห้าต้นสี่กิโลกว่าพี่น้องเกษตรกรขาแล้วความที่ดกดูนะ
สี่กิโลกว่าก็ เดี๋ยวสิบห้าต้น
ต้นหนึ่งอะแตกยอดแตกแขนงและออกดอกออกผลติดดอกติดลูก
สิบห้าต้นสี่ร้อยบาท เนี่ยดอกคุณดูดอกดิ
ที่กำลังจะเก็บได้เยอะมาก
คุณเช็คคุณดูดอกดอกนี่โอ้โหเต็มเลยฮะ
นี่ไงนี่ไงพี่น้องเกษตรกรเขามีทุกรุ่นเลยเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยรายได้มีทุกวัน
เนี่ย นะ ครับ
พี่ราเชนก็เก็บก็มีแม่ค้ามารับไปขายที่ตลาดชยานี่แหละใช่ไหม
นี่ครับนะเฉพาะแค่ตรงนี้นะครับแต่
ใช่
สิบห้าต้นสี่โลต่อวัน
ยังยังยังไม่รวมยังไม่รวมต้นอื่น
บางวันก็เอาไปแลกแกงสองถุงแล้วข้าวเปล่าแล้วก็ได้เงินกลับมาอีก
อ่า
เนาะ
สามร้อย
เนาะโอ้ดูสิพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ไม่ต้องฟักทุน วัน
ไม่อันนี้คือพี่ราเชนบอกเราว่าแค่สิบห้าต้น
แค่สิบห้าต้น
สิบห้าต้น
แต่คุณอย่าลืมว่าพี่ราเชนมีพริกเหลียงทั้งหมดห้าสิบต้น
แต่จริงแล้ว ห้าสิบต้น
แล้วก็อันอื่นอีก
เออพริก super hot อีกร้อยต้นพี่น้องเกษตรกรดูดูดูนะพี่ราเชน
นะ
อันนี้อันนี้เขา super hot ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ครับผมนี่อันนี้ขี้หนูทั่วไป
อันนี้พริกพริกอะไรนี่พริกแดงจินดา
ไอ้ซุปเปอร์ฮอตมีแซมหน่อย
อันอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าพริกพริกหลงหลงซองหลงซอง
มีแซม ลงซอยเนี่ย
หลงซอง
เดี๋ยวไปดูฝั่งซุปเปอร์ฮอตอยู่ฝั่งนู้น
พี่น้องเกษตรกรดูนะแล้วสังเกตนะว่า เนี่ยสังเกตนะความดกของเขาเนี่ย ชี้ขึ้นมาแล้วเม็ดใหญ่นะเม็ดใหญ่แล้วผิวสวยเนี่ยดูดูผิวนะ
ครับ
แล้วคือมันมันไม่ร่วงเลยนะแล้วก็ขั้วเหนียวนะคุณเนี่ยแล้วผิวสวยลูกใหญ่ลูกใหญ่บางคนคิดว่าพอลูกใหญ่แล้วไม่ค่อยเผ็ดจริงๆแล้วเผ็ดนะ
เผ็ดครับผมเผ็ด
เผ็ดไหมคุณบิ๊กหนู
อ่าเมื่อกี้เราบอกว่าอร่อย
เออแล้วพี่น้องจะดกอย่างเงี้ยเก็บได้ทุกวันรายได้เข้าทุกวันแล้วโลละร้อยอ่ะคุณคิดดูพี่ราเชนเอาตังค์เก็บไว้ไหนหมดอ่ะ
เก็บไว้ในกระเป๋า
อ่ามีคนมีคนช่วยใช้หรือยัง
<laughs>
เขิน
นะ
อ่านะพี่ราเชนตรงนี้เนี่ยเนี่ยเต็มไปหมดเลย
นี่
นะครับใช่ครับ
นะ
นี่เพิ่งเก็บไปเมื่อวันซืนเองนะเนี่ย
นี่เก็บเพิ่งไปวันซืน
นี่เก็บเมื่อวันซืน
เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บอีกแล้ว
คุณดูดอก คุณดูดอกครับแล้วอยู่ข้างล่างนะฮะทั้งดอก
พี่พี่พี่ราเชน นี่นี่ดกมากเลย
ข้างบนไม่เท่าไหร่นะดูข้างล่าง
นี่นี่ต้นนี้คุณบิ๊กนุ
นะ
คือต้องถามพี่ราเชนว่าพี่ราเชนปลูกเนี่ยนี่เดือนที่ห้า ใช่ไหม
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงห้าเดือนแต่
ยังยังไม่ได้สามเดือนเต็มที่ย้ายมาจากแต่ตรงนั้นนะที่ย้ายมา
อ๋อเหรอเนี่ย
ที่
จากตลาด
กำลังจะถามว่ามันเริ่มให้ผลผลิตกี่เดือนหลังจากที่พี่ปลูก
ย้ายมา
ผมเช็คดูอยู่มาเดือนกว่าๆก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มแต่ว่ายัง
นะ
เดือนกว่าๆก็เริ่มบอกเพราะมันโตเร็วใช่ไหมพี่
ไม่แก่ โตเร็วโตเร็ว
โอ้ใช้สูตรหนึ่งสูตรสองก่อนช่วงแรกโตเร็ว
แต่ต้อง ต้องใส่ของเยอะหน่อย
นะ
โอ้แล้วหลังจากนั้นพอออกดอกก็สองสาม
ให้ทั้งกินทางดินทางใบอ่ะมันถึง
ครับผม
เนี่ยดกมากเลยเนี่ยกินกันแหนอันแหนมอีกนะอันนี้ไม่ต้องให้มาตอนเช้ามืดเนี่ยมามาช่วงเวลานี้
คุณ
ว่าถ้าของคุณลุงดำเนี่ยตอนเช้ามืดตีสาม
คุณลองนี่ไหม
ไม่รอไม่รอเอาพี่ราเชนไปดูแปลงอื่น
เมื่อกี้สีส้มไงอันนี้สีแดง
ไม่ไม่ต้องพี่ราเชนพาไปแปลงอื่นแล้วแต่ก็ตามมามีต้นอื่นอีกนะ
ตามมาครับผม
ต้องบอกพี่น้องเกษตรกรว่าพี่ราเชนปลูกทั้งพริกปลูกทั้งมะนาวพี่น้องเกษตรกร
นี่เดี๋ยว
นะแล้วมะนาวพี่ราเชนนะครับภูมิใจนำเสนอมากเลย
ตามมาดูได้เลย
นี่เดี๋ยวจะปลูกกุหลาบตรงเนี้ย
<laughs> ออกดอกตลอด
อันนี้จะปลูกกุหลาบไว้ให้บิ๊กแจ๊สใช่ไหม
แล้วนายจะทำน้ำพุเวลาให้คนถ่ายรูป
นะเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
ก็จะปลูกกุหลาบปลูกน้ำพุรอบิ๊กแจ๊ส
น้ำพุตรงกลาง
มา
เนี่ย
โห
เนี่ยเก็บไม่รู้สิไม่รู้เท่ากี่รอบแล้วเนี่ยยังไม่ได้สามเดือนแต่
หา นะ
พี่น้องเกษตรกรขาซุปเปอร์ฮอต
นะ อันนี้ยังไม่ได้สามเดือนนะครับอันนี้เพิ่งจะสองเดือนนิดๆนะ
ยังยัง
อันนี้คือ Super Hot นะครับนะแต่ว่าก็มันก็จะมีหลงมานะครับที่ไม่ใช่ Super Hot มันมีหลงมาเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ผสมนะฮะ คือ Super Hot เนี่ยคือเป็นลูกผสมนะครับเพราะเพราะฉะนั้นอาจจะมีแม่เขาหลงมานิดนึงนะก็ไป
พี่ เออ อืมเป็นแดงจินดาใช่ไหม
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับมันก็แต่ว่าก็ถือว่าขายได้นะครับ
แต่มันดกมากประเด็นคือมันดกมาก
นะ คุณรู้ไหมครับ คุณเห็นอย่างนี้คุณรู้ไหมครับว่ากิโลกี่บาทผมคุณทาย
กิโลกี่บาทพี่
อืม
ไว้คุณทายก่อน
แปดสิบร้อยยี่
ร้อยหนึ่งนะ
อ่าก็เท่ากับพริกกะเหรี่ยง
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานซื้อเก็บไปสี่กิโลเจ็ด
กี่ต้นสี่กิโลเจ็ด
เนี่ยชุดเนี้ยสี่กิโลเจ็ดเดี๋ยววันนี้ต้องเก็บอีก
นะ
มีคนช่วยเก็บหรือยัง
<laughs>
อืม
พี่เก็บเลยไหมวันนี้ คือมีแม่ค้ามารับถึงที่พี่น้องเกษตรกรขาคือรับตังค์อย่างเดียวอ่ะปลูกรอบเดียวแล้วแค่ฉีดฉีดทุกกี่วันครั้งพี่ฉีดหนึ่งสองสามกี่วันครั้ง
ครับ
นี่ จับทุกวันอาทิตย์เลยไหมไม่รู้กี่วันแต่เราเอาวันอาทิตย์เป็นหลักทุก
เอาจับวันอาทิตย์อย่างเดียว
เออวันที่เป็นวันเดียวเออ
วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์วัน
เออ
วันอาทิตย์นะ
เดียวเลยทำ
พี่น้องเกษตรกรขาคือตอนแรกอะ
คือวันอาทิตย์เนี่ยต้องลงทางดินก่อน
ทางดินก่อน
แล้วแล้วพอสิบโมงก็ทางใบ
โอ้ระวังรถนะคะลูก
เป็นวันหนึ่งเลย
นะพี่น้อง
นะครับ
จบเป็นวัน
เกษตรกรขาแล้วต้องบอกนะว่า พี่ราเชนเนี่ยแกบอกว่าดินตรงนี้เป็นดินถมใหม่เพราะนั้นน่ะ
เนี่ยไม่
เออแร่ธาตุต่างๆไม่ค่อยมีพอแร่
ไม่มี
ใช่ครับผม
ธาตุต่างๆไม่ค่อยมีเนี่ย
เราใช้เฉพาะตรงนี้เนี่ย
อ่า
เออนี่แหละค่ะพี่มันก็ไม่ค่อยมีผลดีเท่าไหร่แต่พอพี่รู้เคล็ดลับแล้วฉีดอะไรพริกแผ่นดินบ่อยขึ้นแล้วปลูกพริกเนี่ยเดือนเดือนกว่าก็เห็นผลแล้วว่าผลลัพธ์ดี
เนี่ยฮะ อันนี้ถือว่าต้นจะต้นยังเล็กนะครับนะเพราะว่าปกติแล้วนะพริกพริกอ่าซุปเปอร์ฮอตเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นคือต้นเขาจะใหญ่
เออต้นเขาจะสูง
สูงครับประมาณร้อย
แต่อันนี้คืออายุยังน้อยอยู่ไง
ร้อยกว่านะ
อายุยังน้อย
แต่ดูเขาวิธีการออกเขานะเขาจะออกตามกิ่งตามกิ่งเห็นไหม
แขนง
นะตามกิ่งตามแขนงเขาจะไม่เหมือนพริกทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับยิ่งยิ่งเก็บยิ่งแตกยิ่งแตกยิ่งเก็บครับผมนะเพราะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ต้องรีบเก็บถ้ารีบเก็บแล้วมันจะแตกขึ้นมาอีกแตก
ฉะนั้นครับ
อ๋อ
ใช่ครับผม
อีก
คือดกมากนี่คือเก็บได้ทุกวัน
ครับ
แต่วันนี้ยังไม่มีเวลาเก็บเก็บได้ทุกวันนะฮะ
เนี่ย
คือตอนนี้พี่น้องเกษตรกรขาคือต้องบอกว่าเป็นแปลงเป็นแปลงที่อยู่หน้าสวนหน้าบ้านหน้า
โอ้โห
นี่ถ้าห้าร้อยต้นนี่หนักแล้ว
ถนนเพราะนั้นใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็เห็นเลยว่า
ห้าร้อยต้นนี่เก็บไม่ทัน
สวยงามขนาดไหน
อืม
เนาะ
เอ๊ะจะจะให้แม่ค้ามาเก็บเองแล้วลดเขาสิบบาทเก้าสิบให้เขาไปเลย
เออ เออก็ดีนะพี่เนาะ
อ่าครับ
เรา
ต้อง
เราไม่ต้อง
ไม่ต้องยุ่ง
อะไรครับนะเพราะว่า
เหนื่อย
แม่ค้าแม่ค้าเยอะตรงนี้
เพราะว่าปกติซุป
เหรอ
วิ่งขายขึ้นบน
ฮอตเขาก็จะแพงกว่าพริกทั่วไปอยู่มาสิบบาท
เจ้าหนึ่งสามโลห้าโล
จ้างสามโลห้าโล
แม่
นะ
แม่ค้าเยอะแม่ค้าวิ่ง
เหรอโอ
อืมดูคุณดูดิฮะ
้ พี่ได้ลองทำแล้วพี่รู้สึกว่ามันยากมันง่ายไหม
แดงเผือกหมดนะ
ทีแรกก็คิดว่ายากแล้วแ
นะ
นะ
ค่นี้มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วดูแล้วเออเข้าท่ามันทำมันเป็นง่ายเลย
อ่า ตอนแรกคิดว่ายากพี่น้องเกษตรกรขา
แล้วคุณดู คุณดูไม่มีโรคเลยครับคุณดูดิฮะ
ค่ะ
รอบแรกรอบแรกทิ้งไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้
อ๋อ
ทิ้งไปแล้วนี่รอบที่ปลูกใหม่เนี่ยมันใช้ล้วนๆเลยตั้งแต่แรกเลย
คือรอบแรกลองไม่ได้ใช้ธรณีสยาม
ตายหมดนะ ตายหมด
ตายหมดเลยไม่ได้ใช้ธรณีสยามตายหมดเลย
ไม่ได้ขายเลยตายหมด
อ๋อหลังจาก
พอรอบหลังนี่เริ่มเริ่มตั้งแต่ใช้ทีแรกเลยใช้
โอ้
นะ
ตั้งแต่โทรไปหานะไม่ตาย
ไม่ตายเลยใช่ไหมอืม
นะได้หมด
เนาะ
เนี่ยกุ้งหงกุ้งแห้งไม่มีเลย
อ๋อ
ไม่มี
สวย นะ
คือคือมั่นใจนะว่าเพราะว่าพี่อ่ะพี่ราเชนพี่น้องเกษตรกรขายใช้ธรณีสยามกับมะนาวกับปาล์มและผลผลิตดีลองซุปเปอร์ฮอตลองพริก แล้วได้ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีในครั้งแรกเพราะไม่ได้ใช้พอใช้ปุ๊บปุ๊บเลย ประทับใจขนาดไหนพี่
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูกล้องดูกล้องหน่อยอย่าเขิน
นะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ทีแรกก็อายเพราะว่าปลูกไปตายหมดคนก็หัวเราะมาแถว
แล้วจริงเหรอ
เขาขับรถผ่านมาทุกวัน
เออ
นะ
ตาย
ทุกวันนี้เนี่ยยิ้มยิ้มเลย
นะ
เพราะที่แรกมันเขาว่าไม่น่าปลูกได้ดินแบบนี้
เออ
ใช่ผมนะ
เออ
ดินมันใช้ไม่ได้เลย
อยู่ที่เราจะปรุงดินแบบไหนพี่
ต้องปรับปรุง
นะต่อให้ดินแบบไหนที่ใครว่าปลูกอะไรไม่ได้แต่สุดท้ายอยู่ที่เราปรุงปรุงดินของเรานั่นหมายความว่าการปรับสภาพดินนะคะโดยเฉพาะดินแบบนี้คุณบิ๊กนุที่เพิ่งเอามาใหม่ๆอาจจะไม่มีแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือปรับสภาพดินด้วยนาลายพริกแผ่นดิน
ครับผม ปัญหาของไม่ใช่ว่าดินใหม่อย่างเดียวครับคุณดูคุณดูตัวอย่างดินดูฮะ
ดินใช่ไหม
มันผมดูแล้วก็เหมือนกับคนนะนะ
ครับผม คือเอาไปดินก้นก้น
ค่ะ
ถ้าเราได้กินของดีๆแล้วมันแข็งแรงมันต้านโรคเองนะเนี่ย
ก้นสระนะ ใช่ผม
ใช่
ดูแล้วมัน
ต้านโรคเองฮะ
แข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนบิ๊กแจ๊สใช่ไหม
ต้านโรค ใช่
<laughs>
ต้องใช้แต่อย่าใช้มั่งไม่ใช้มั่งต้องใช้
ใช้บ่อยๆ
ใช้
ใช่บ่อยครับ
แล้วของเราปลอดภัยด้วยพี่บอกคนที่มาเก็บบอกพ่อแม่ค้าพ่อค้าได้เลยว่าปลอดภัยไม่มีสารตกค้างไม่มีสารอันตรายแน่นอน
ประจำ ใช่
นะ
นะพี่ราเชนใช้ทางดินคืออะไรพริกแผ่นดินปรับสภาพดินบ่อยๆนะ
ใช่
ครับ
พี่น้องเกษตรกรขาส่วนสูตรทางใบคือสูตรหนึ่งสูตรสองในช่วงแรกที่เริ่มต้นการปลูก
แต่นี่ก็ไม่ได้ทิ้งตูดหนึ่งนะ
อ่าแต่พอเขาเริ่ม
อ่า
ยาวเลยทิ้งตลอด
ออกดอกปุ๊บเนี่ย
ครับผมอย่าทิ้งครับผมนะ
เราก็ใช้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม
แล้วมันจะออกดอกตลอดนะ
นะฉีดพ่นเรื่อยๆ
ใช่
มันออกต่อเนื่องเลยเนี่ย
อย่าต่อเนื่องเพราะฉะนั้นนะอย่าอย่าทิ้งส่วนหนึ่งเพราะมันยิ่งใช้ส่วนหนึ่ง
อืม มันจะแตกยอดต่อยอด
ไม่แตกด้วยเรื่อย
เนี่ย
ได้เรื่อย
ครับผม
ลองได้เก็บวันนี้หมดนะเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้ใหม่
ต้นจะสูงพี่ เออเก็บไม่ทันน่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะ
<laughs>
อืม
อย่างกิ่งนี้ก็หักได้เลยเนี่ย
ได้นะเดี๋ยวเก็บ
อันนี้เดี๋ยวแม่ค้ามาเก็บกี่โมงคะ
น่าจะเป็นเย็นแล้วนะ
เออพี่ราเชนถามนิดนึงวันนี้พี่น้องเกษตรกรขาณเวลานี้ณวันนี้ที่เรามาถ่ายทำรายการของบ้านพี่ราเชนนะคือช่วงนี้สภาพอากาศเนี่ย
ร้อน
ร้อน
โอ้ย
แล้วหลายพื้นที่เนี่ย
<laughs> เปลี่ยนแปลง
ขาดน้ำพอขาดน้ำปุ๊บพริกบอกว่าออกดอกเยอะแล้วก็เหี่ยว
ครับ
ร่วงหมด ของพี่ราเชนเป็นแบบนั้นไหม
ไม่เป็นนะไม่เป็น
ไม่เป็น
ก็ดูใบเดี๋ยวใบตั้งกระดาษให้
เพราะ
เพราะว่า
เขียวตั้งนะ
เพราะเราคือทำให้มันแข็งแรงแต่เล็กเลยบำรุงมัน
นะ
อ๋อฟื้นฟูดินตั้ง
มาแล้วมันมีความต้านทานมันเองได้
เออนะแล้วนาลายพริกดินฉีดบ่อยๆเออบางท่านนะนาลายพริกดินฉีดบ่อยก็จริงพี่น้องเกษตรกรขาแต่บางจังหวัดอะแดดแรงพี่ยังไงมันก็น่าสู้ธรรมชาติไม่ได้
อืม
นะ
แต่ของพี่เนี่ยคือดูแลเขาเรื่อยๆและภาคใต้ไม่ได้เอ่อโดยเฉพาะที่พี่อยู่ชยาเนี่ยไม่ได้ร้อนจัดเหมือนภาคอื่นๆนะอ่านะคะพี่น้องเกษตรกรขานี่สวยมากเลยเดี๋ยวพี่เจ๊จะเก็บไปสักกี่กิโลดีนะคุณบิ๊กนู้โลละร้อยเราจะเอากี่กิโลดี
อ่าผม คุณคุณจะจ่ายตังค์ไหม
พี่ราเชนจะเก็บตังค์หนูไหมอ่ะ
<laughs>
ฮะ
นะ
อ่ะพี่ราเชนนอกจากพริกที่พี่ปลูกนะคะถือว่าประทับใจนะหนึ่งสูตรดาราพริกแผ่นดินสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม
ครับผม
ประทับใจเลยสำเร็จเลยเชื่อหรือยัง
นะ
เชื่อเชื่อมั่นเลยคันนี้
เชื่อมั่นเลยต่อไปก็ใช้เรื่อยๆ
<laughs> เพราะรอบแรกเรามาเราพิสูจน์ตอนรอบแรกกับรอบสอง
อืม
รอบแรกนี่ตายสนิทเลยไม่ไม่ไม่ได้เหลือไม่ได้ขายสักต้นนะ
ที่ไม่ได้ใช้นะ
ไม่ได้ขายต้นปีนี้เก็บไม่ไหวไหว
เออ
รอบนี้ไม่มีเสียหายเลยเนี่ยได้
อืม
เออ
นะ
แต่ต้องเตรียมเมื่อทีแรกนะเตรียมทีแรกเลย
ค่ะต้องเตรียมตั้งแต่ต้นกล้า
ต้นกล้าแล้วก็
อ่ะ
ใส่ประจำเลยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ค่ะ
เช้าก็ใส่ตาลายพริกแผ่นดินแล้วเย็นก็ฉีดทางใบ
มีเทคนิคอะไรบ้างไหมที่จะบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกเหมือนพี่
ก็ไม่มีเทคนิคอะไรก็
หนึ่งสองสาม
ใช้ให้เป็นประจำ <laughs> เพราะถ้าเราใช้มั่งไม่ใช้มั่งมันก็ไม่เห็นผลเท่าไหร่
ใช้เป็นประจำ อ่าพี่น้อง เออแล้วยังไม่มีโรคนะมาลงแมลงไม่มีนะ
อ่าครับผม
ไม่มีมีมันแข็งแรงมันต้านมันได้
เออแล้วพี่ได้ใช้บิ๊กเก็ตแมลงยัง
อ่านานๆเห็นมันไม่มีก็ไม่ค่อยได้ใช้บางทีนะ
เออนะเพราะมันแข็งแรงมันมีภูมิต้านทานที่ดีแมลงก็ไม่ค่อยมาวุ่นวาย
อ่า แต่ต้องกันนะไม่เห็นว่าไม่เป็นก็ต้องเอามั่งนะสักสิบห้าวันครั้ง
เออ ใส่บ้างเออเพราะของเราไม่มีสารอันตราย
สิบห้าวันครั้ง
นะ
อ่า
อ่าพี่น้องเกษตรกรขานะ นอกจากพริกแล้วพี่ราเชนยังปลูกมะนาวซึ่งมะนาวปลูกมาก่อนพริก
ครับ อ่า นะ
บุก
เป็นยังไงบ้างมะนาว
ห้าเดือนแรกก็จบเลยมันนิ่งเลยมันไม่ไปไหนเลย
เพราะว่าดิน
<laughs> ดินไม่ดี
เออ
ใช่
เนี่ยเพิ่งมา
ดินก้นสระด้วย
หลังจากเริ่มใช้แล้วเนี่ยมันดูมันแตกมันออกลูกออกดอกเยอะ
อ่ะ
นะ
เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรมาดูมะนาวดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเรามาดูมะนาวกันครับผม
เนี่ยต้นนี้
เออนะ
นะอันนี้ดอกออกเต็มเลยนะ
ปลูกมะนาวกี่ต้นนะพี่
โอ้โหต่อยอดสูงมากฮะ
<laughs> สองร้อยกว่า
เป็นพันธุ์อะไรคะ
ต่อยอด
พัน ไออะไรนะ
แป้น
เป็นพิจิตร
เป็นวโรชา
ผมไปโมชา
เป็นวโรชาแต่มัน
อ๋อ
อ่า
ออกกลางกิ่งกลางกั้นหมดเลยของมัน
ใช่ครับผม
อันนี้คือกี่กี่กี่เดือนแล้วพี่เดี๋ยวถึงปีหรือยัง
ประมาณเก้าเดือนกว่า
เก้าเดือนกว่าปลูกตอนแรกเนี่ยจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ใช่ไหม
ห้าเดือนนิ่งเลยนะห้าเดือนแรกนิ่งเลย
นิ่งเลยเพราะว่าดิน
นะ
เพราะว่ามันไม่ไปไหนเพราะเรายังไม่ได้ใช้
เออ
พอเรามาเริ่มใช้เออมันเริ่มเห็นแล้วก็เลยใช้หนักเลยนะ
ใช้หนักเลย
คราวนี้ไอ้นี่มาใช้สองสามวันครั้งเลยเพราะว่า
สองสามวันฉีดทางดินสองวันฉีดทางดิน
กิ่งมันแพงกิ่งมันแพงแล้วว่าเออคุ้มกว่า
แล้วเก้าเดือน
พอพอมันเริ่มเดินดีเราก็เป็นอาทิตย์ละครั้งแล้วอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เหมือนกัน
เออ
ทุกอาทิตย์นะ
เนี่ยทุกวันเดี๋ยว
เนี่ยคุณบิ๊กนุ เริ่มติดดอกแล้วปกติกี่เดือนติดลูกติดดอกคะคุณ
ลูก
อ่าครับผมก็ประมาณปีนะฮะเกือบ
ปีเป็นปี
แต่แต่นี่ยังไม่ถึงปีเลย
ปีนะฮะเพราะว่า
เก้าเดือน
อืมอ่า
เก้าเดือนอ่ะคุณบิ๊กนุ
เก้าเดือนเท่ากับว่าห้าเดือนแรกมันฟรีไปแล้วมันมันมัน
ใช่มันฟรีมันฟรีไปห้าเดือนแรกเพราะว่ามัน
ฟรีไปห้าเดือนแรก
อ่าที่ต้นพันธุ์
ต้นมันนิ่ง ครับผมต้นมันนิ่งอ่าดินมีปัญหารากไม่ค่อยเดินนะครับ
ไม่มันดินมันดินไม่ดี ดินมีปัญหารากไม่เดิน
ใช่เพราะมะนาวเนี่ยรากเขาจะเป็นรากฝอยข้างนอก
เออ
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นอ่าเวลาเมื่อก่อนเนี่ยผมจะบอกว่า ใครปลูกมะนาวในทุ่งนาเนี่ยผมมักจะบอกว่าให้ขุดไปทิ้งมันไม่ต้องปลูกนะเพราะว่าอ่าปัญหาเรื่องรากสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่ารากเขาเหมือนทุเรียนนั่นแหละรากเขาฝอยข้างนอกนะครับนะ
อืม ค่ะ เออ
อ่ะเพราะฉะนั้นมะนาวเนี่ยนะครับ หลายคนเนี่ยไปใช้แล้วเนี่ย จะจะจะดีขึ้นเยอะเพราะว่ามะนาวเนี่ยปัญหาของมะนาวคือส่วนส่วนใหญ่ที่เจอเนาะใบเขาจะเหลือง
ค่ะ อืม
อ่าดอกไม่ค่อยออก
อืม
ติดดอกยาก
ใช่ไม่ค่อยแตกยอดด้วยอย่างของพี่ราเชนนะห้าเดือนนั้น
นะ ใช่ครับผม
นี่นี่แตกกับทุกต้นเลยเนี่ย
นิ่ง
อ่าเดี๋ยวนี้ของพี่ราเชนเนี่ยปกติมันออกตันออกมาเนี่ยมันตันออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นใบหมดของพี่ราเชนตันเป็นดอกหมดเลยไหมเนี่ย
อืม
เป็นดอก
ออกเป็นดอกหมดเลยนะครับดูดิฮะ เนี่ยพอแก่ปุ๊บตันออกมาเป็นดอกหมดเลยนะครับออกลูกแล้วออกตามกิ่งตามก้านนะลูกนะ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพี่พี่ราเชน เอ้ยเริ่มใช้ของเราตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
จากจากห้าเดือนเนี่ยก็ คิดว่าจะฟันที่เหลือเอาเริ่มใหม่แล้วพอมาเจอผลิตภัณฑ์นี่ลองทดลองดูอีกครั้ง
อืมครับผม
อืม
ก็ลองมาเรื่อยๆเรื่อยๆกันเริ่มดีขึ้นดีขึ้น
ก่อนหน้าไอ้พี่ราเชนใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามายาวนานกี่กี่เดือนนะฮะ
เป็นปีแล้วนะพี่ราเชน
ใช่ใช่
นะตั้งแต่โทรมา
เป็นปีแล้วแกเอาไปใช้กับปาล์มแล้วก็
ใช้ปาล์ม
อืม
มะเขือแถวภูเรียงใช่ไหมพี่
นะ
ผักบุ้งก็ใช้
เออ
ผักบุ้งก็ใช้
แต่ ปกมันดกเกินไปขายไม่ออกเลย
ตัดทิ้งเลย
<laughs> ผักบุ้งจีน
เอาเอาไปดูต้นต้น
ไปดู
เนี่ยดูต้นนี้
อื่นดิเนี่ย ที่แกบอกว่าไม่ค่อยแตกยอดพี่น้องเกษตรกรมาดูแตกยอดนี่ขนาดแรงนะ
นี่ดูต้นนี้เนี่ยต้นนี้ต้นนี้ดูลูกมันเนี่ยดู
นะ
เนี่ยพี่ราเชนนี่ขนาดขนาดแรงนะยังมี
<laughs> นับเลยลองนับเลยเนี่ย เดี๋ยวตามช่อดู
นะออกตามข้อตามกิ่งมาเลย
โอ้ ออกตามข้อนะเนี่ย
ตามข้อ
นะ
อันนี้นะ
นี่มันจะขาดน้ำเนี่ยที่มันแตกขาดน้ำหน่อยเนี่ยเนี่ยน้ำยังไม่ได้ลงเดิน
อ่าใช่ผม น้ำไม่ถึงใบมันเริ่มนี่ เนี่ยใบเริ่มห่อแล้วนะ
นั่นแหละเดี๋ยว จะเร่งต้องเร่งน้ำแล้ว
ต้องเร่งน้ำเขาหน่อยนะครับนะอ่า
อืม พี่น้องเกษตรกรสังเกตนั้นเนี่ยขนาดแรงนะแตกยอดมาเพราะว่าพี่ราเชนแกบอกว่าแกรู้เทคนิคแล้วว่า
เนี่ย
ควรที่จะใช้นาลายพริกแผ่นดินทุกสามวันเลยถ้าดินเป็นแบบนี้
แตกดีด้วยนะ
พอแตกดีปุ๊บใช้สูตรไหนคะพี่ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวสองสามใช้ใช้รวมเลย
รวมเลยหนึ่งสองสามเหมือนพริกเลย
รวมเลย
นะ
ผสมทีเดียวฉีดได้ทั้งแปลง
นะปลูกชีได้ทุกอย่างที่ปลูก
เออ
<laughs> นะ
นะ
นะไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะนาวที่พี่พี่ปลูก
คือคือต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะว่าพี่ราเชนเนี่ยถือว่าเป็นเกษตรกรที่ไม่หยุดนิ่งแกคิดค้นแกพัฒนาแล้วคือแกหาที่ปลูกนั่นลองนั่นลองนี่ตลอดพริกเอ่ยมะนาวเอ่ยพืชผักสวนครัวปาล์มแกก็ปลูกไว้แล้วก็ทำบ่อปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งแม่น้ำด้วยพี่น้องเกษตรกรค่ะเพราะนั้นเดี๋ยวกุ้งแม่น้ำอ่ะบ่อปลาบ่อกุ้งอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดู
ครับ ครับ ครับ
ดูผักก่อน
ดูเนี่ยครับเราก็ที่เราเห็นแล้วก็มีนะ
หาหาวัสดุก่อนเราจะต้มยำหรือเราจะแกงคะ
เราที่เราเห็นแล้ว ผมมี
มะนาวเราได้แล้วพริกเราได้แล้ว
เห็นมะนาวแล้วนะนะซีฟู้ดนะถ้าเผาเลย
ขาดอะไร <laughs> เราไปหาเลยตะไคร้อะตะไคร้มีหรือยัง <laughs> อ่ะดูดูมะนาวก่อนดูมะนาวก่อน
<laughs> นะมะนาวออกมาก่อนนะครับนะ
ทุกต้นอ่ะเริ่ม
เนี่ยฮะ
พี่พี่ราเชนมะนาวในตอน
แตก
พี่ราเชนภูมิใจมากนะ
แรกคือไม่แตกรากเลย
ออกทุกดอกทุกต้นนะ นะฮะ
มามา
มาตามมานะครับพี่น้องเกษตรกรมาดูฝั่งนี้นะครับผมนะ
ผักบุ้งก็ใช้
เอ้
อือ
ยอันนี้มันใบไม่โอ้ยใบมัน นะแล้งน้ำแต่ก็ออกดอกนะ
ออก
<laughs> อันนี้มันมาเริ่มมาเริ่มแตกตายอดออกมาแล้วนะเพราะว่า มันแรงมากเลยนะ
เนี่ยถ้าได้ฝนหนักๆสักทีโอ้โห
นะฮะเริ่มแตกตายอดสวยมากนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ
นะ พี่ราเชนฉีดกี่วันครั้งเนี่ย
อ่าไป ดูทางนู้นครับผมมา
ทุกวันอาทิตย์เหมือนกัน
ทุกอาทิตย์เหมือนกันก็ทีเดียวผสมทีเดียวสูตรเดียวกันพร้อมกันเลย
ทีเดียวเลย นี่ก็เริ่มออกเหมือนกันออกทุกต้น
นะ อ่ะ
นะครับ
โอเคพี่น้องเกษตรกรขาอย่างนี้นะพี่ราเชนอยากให้พี่ราเชนได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชผักสวนครัวหน่อยนะคะ
ครับผม
คือต้องต้องย้ำพี่น้องเกษตรกรนะว่าธรณีสยามของเราเนี่ยนะคะเราทำมาให้เกษตรกรใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริงวันนี้นะคะพี่ราเชนใช้ของเรามาปีกว่าแล้วถ้าไม่ดีจริงคงไม่ใช้ยาวนานมาขนาดนี้ พี่ใช้แล้วรู้สึกว่า ใช้ง่ายไหม
ผมว่าที่สัมผัสมาผมว่าใช้ง่ายนะ
ตามสโลแกนอ่ะอืม อืม
ถ้าคนไม่เคยลองน่าจะลองดูแล้วก็ ต้องลองให้ถึงที่สุดไม่ใช่ลองลองมั่งไม่ลองมั่ง
อืม
สัก เดือนหนึ่งเรามันอะไรมันเปลี่ยนแปลงเราก็เห็นแล้ว
มันเปลี่ยนแปลงไปเลยเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริงเห็นผลเร็วด้วย
อย่างต้นเนี้ยดูทำท่าห้าเดือนไปไม่รอดแล้ว
นะ
ดูเริ่มเริ่มใช้เริ่ม
เริ่ม
เพราะใช้จริงจังไง
แตกยอดเริ่มแตกดอกนะ
เมื่อก่อนพี่พี่ราเชนนานๆฉีดครั้งแต่หลังจากเนี่ยพอเห็นว่ามันไม่นี่แล้วเว้ยเสียดายต้นพันธุ์ก็สามวันครั้งสามวันครั้งและเห็นผลเร็ว
ใช่ ต้นละสี่ร้อยไม่กล้าทิ้ง
โอ้กล้าทิ้งได้ยังไงอ่ะแล้วยังไม่รวมถึงพื้นที่ดินที่ปลูกอะไรอีกนะอ่ะพี่ราเชนฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยค่ะ
นะ
ค่ะอยากคือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชผักสวนครัวเหมือนพี่อะนะคะอยากให้ฝากถึงหน่อยว่าพี่มีเทคนิคมีเคล็ดลับยังไงนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราและประทับใจมากน้อยขนาดไหน
ก็อยากให้ลองดูนะลองดู ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เตรียมถ้าเราเตรียมดีมันก็มีมีโอกาส มีมีโอกาสชนะสูง
อืมเตรียมดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ
ใช่
เออ
ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ที่ว่าค่อนข้างมั่นใจหน่อย
อืม
เราจะใช้คนนู้นบอกอย่างคนนี้บอกอย่างไปไม่รอด
เออนะและที่
<laughs> ใช้ไปอย่างเนี่ยแล้วเราทดลองด้วยตัวเองเราก็รู้แล้ว
อืมนะและที่สำ
มันโกหกไม่ได้พวกนี้เราใช้แล้วเรารู้
ใช่ใช่ใช่ มันโกหกไม่ได้นะพี่จะหลอกตัวเองไม่ได้เพราะ
<laughs> โกหกมันไม่ได้หรอก
ครับผม
ต้นไม้มันบอกอยู่
ใช่
ใช่นะครับ
นะคะและที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรขานะของเราไม่มีสารพิษสารอันตรายด้วยยิ่งปลูกพืชผักสวนครัวเนาะ
นี่ผมไปแก้ทุเรียนให้จ้าง ไปไม่รอดแล้ว
อืม
ต้นมันนิ่ง
ต้นนิ่งเนี่ยผมไปฉีดมาสามรอบแกดีใจอ่ะเดี๋ยวแกจะสั่ง
แน่
อ่า
ครับผมนะใจดีไม่พอบอกต่ออีกต่างหากนะครับนะ
น่าน่ารักนะ
ของแก
ครับผม
อ่านะคะพี่น้องเกษตรกรขานะคะ
สามสี่ร้อยต้นน่ะ
สามสี่ร้อยต้นเลยอยู่ตรงไหน
<laughs> ทุเรียน ขึ้นไปข้างบนเข้าไปลึก
โอ้พี่ราเชนนี่เก่งมากเลยคือต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะว่าพี่ราเชนเนี่ยคิดค้นแล้วทดลองผิดลอง
เออ
ฝั่งนู้นฉีดให้เขาไปยี่สิบต้นเนี่ยเพิ่งฉีดได้วันเดียวเดี๋ยวสักสามวันค่อยรู้เนี่ยฝั่ง
ถูกเรื่องการเกษตรมาเยอะ อ่า
ง่ายสามวันรู้เรื่องนะครับนะ
ตอนนั้นนะ
<laughs> เข้าซอยเนี้ย
อ่ะ นะคะพี่น้องเกษตรกรขาขอบคุณพี่ราเชนมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ย้ำนะพี่น้องเกษตรกรขาใครปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะโดยเฉพาะวันนี้เรามาแปลงพืชผักสวนครัวของเกษตรกรนะคะ
อ่า ครับผม อ่ะ
พริกพริกนะคะพี่น้องเกษตรกรขาพริกซุปเปอร์ฮอตนะคะต้องบอกว่าพริกซุปเปอร์ฮอตแล้วก็พริกเอ่อกะเหรี่ยงเนี่ยใครๆก็บอกว่าส่วนใหญ่จะปลูกแถวภาคเหนือใช่ไหมพริกกะเหรี่ยง
นะครับ อ่าใช่ครับผม
แต่วันนี้นะคะอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีปลูกได้เห็นผลดีมากดกมากแล้วก็ปลอดภัยด้วยของเรานะคะธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลเร็วและปลอดภัยแน่นอนไม่มีสารอันตรายใดๆหากต้องการที่จะใช้นะคะเริ่มต้นจากดินก่อนด้วยการเตรียมดินคือนาลายพริกแผ่นดินแล้วก็สูตรทางใบสูตรหนึ่งสูตรสองเมื่อเขาเริ่มติดดอกก็หนึ่ง
ครับ
สอง สามอย่าขาด
ครับผม
พร้อมกันเลยฉีดพ่นเรื่อยๆและหลังจากนั้นนะ
ครับ
ปัญหาเชื้อโรคเชื้อราแอนแทรคโนสมาแน่นอนในส่วนของมะนาว
อ่าครับ
คุณก็ใช้บิ๊กแจ๊สช่วยได้ผสมไปด้วยทุกครั้งแล้วก็ถ้าป้องกันที่จะกำจัดแมลงศัตรูพืชก็ใช้ในส่วนของบิ๊กแจ๊สแมลงนะคะทุกคำถามมีคำตอบนะคะหากต้องการปรึกษาหรือสอบถามหรือสั่งซื้อโปรโมชั่นดีๆยินดีที่จะให้บริการพี่น้องเกษตรกรยี่สิบสี่ชั่วโมงสายด่วนบิ๊กแจ๊สและสายด่วนบิ๊กนุหรือสายด่วนทีมงานได้เลยหรือทักไลน์แอดมาก็ได้นะคะพี่น้องเกษตรกรขา
ครับผม นะครับนะแต่ก่อนจะลาจากกันไปนะครับผมมีของขวัญพิเศษเนี่ย
อ่า
นะครับให้กับพี่ราชคุณคุณจะถือก่อนนะครับผม
อ่า อันนี้มีมีให้กี่อย่างมีให้กี่อย่าง
อ่า นี่ครับนะเดี๋ยวผมต้องมีของฝาก
อ่า อ่าพี่น้องอ่ามาให้นะคะพี่พี่ขา
นะ นะครับผม
นี่พี่น้องเกษตรกรขาเรามาทั้งทีนะอันนี้นะพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกนะว่าสิ่งผลิตภัณฑ์ที่เราให้นะคะก็คือครบเซตครบสูตรนะคะสำหรับพืชผลทางการเกษตรและอีกเซตหนึ่งที่ขาดไม่ได้เพราะเห็นว่าพี่ราเชนเนี่ย
นะ ครับผม ครับ นะ ปล่อยปลาด้วย
เลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงกุ้งเนี่ยเพราะนั้นก็เอาชุดฟื้นดินเร่งด่วนไปเลยนะ
ปลูกปลาด้วยปลูกปลาปลูกกุ้งด้วย ครับผมเอาไปสำหรับการปรับสภาพน้ำนะครับแล้วก็ฟื้นฟูและการ
ขี้ลงขี้เลน
ขี้ลงขี้เลนต่างๆนะครับนะ
เออนะคะมอบให้นะคะพี่ขารับด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับนะ
ค่ะย้ำนะพี่น้องเกษตรกรขาธรณีสยามของเราใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
คุณบิ๊กนุได้ยัง
นะ ครับ หลังจากที่เราไปเดินดูซีไอเครื่องทำซีฟู้ดมาแล้วนะครับ
นี่ไงที่ถามถามว่าได้หรือยังตะไคร้อ่ะ
นั่นผมไม่ได้มาแล้ว
ได้แล้วเหรอ
อ่าครบหมดแล้วตอนนี้
คือเรามีพริกแล้วมะนาวแล้วตะไคร้
ครับผมอ่า นะ
ใบมะกรูดล่ะ
ตอนนี้ผมแล้วก็
เอาใบมะนาวไปแทน
เฮ้ยไม่ต้อง
เออเพราะเหลือแค่ปลากับกุ้ง
นะครับผมนะ
<laughs> พี่น้องเกษตรกรค่ะเอาปลากับกุ้งมาแล้วพี่ราเชนนะอ่าอ่าต้องต้องต้องยังไงโอ้พี่ราเชนอันนี้จะจับปลาให้หนูกับบิ๊กนุเลยเหรอ
นะ มาแล้วผมนะ นี่ครับผม อันนี้เป็น อันนั้นคืออาหารปลาครับส่วนที่พี่ลูกถือเนี่ยอาหารกุ้งนะครับนะ
<laughs> อ่าต้องแยกกันใช่ไหม
นี่
ไม่ใช่สยอน
ผสมกัน และปลากับกุ้งมันก็กินเหมือนกันใช่ไหมพี่ราเชนพี่ราเชนระวังนะ
<laughs> ครับผม หอมมากพี่
คือพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกนะ
หอมมาก นะ ครับผม
ในขณะที่พี่น้องเกษตรกรดูพี่ราเชนยกปลากับกุ้งมา
<laughs>
ปลาโอ้
นี่ครับผมนี่กุ้งก้ามกำนะครับ
โอ้ยกุ้ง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 
นี่กุ้งเต้นกุ้งเต้นครับผม
กุ้งกุ้งเต้น
ไปจับเลย
คุณคุณบิ๊กนุคุณน่ะโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอาปลาเอาปลาเฮ้ยมันร้องเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ร้องอ่ะ
คุณจับไม่เป็นนะคุณบิ๊กนุอ่ะตัวนี้คุณจะเอาต้มยำหรือเอายังไงคะคุณ
ไม่ใช่ อ่า ตัวนี้นะครับนะอันนี้
เรื่องบาปนี่ไว้ใจคุณนะคุณบิ๊กนุ
อันนี้นะครับนะฮะเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับ
ต้น ใสมากเลยอ่ะ
นะฮะ
อืม ตัวใสตัวอวบสวยมีองค์สะโพกองค์เอวงอนเลยตูดงอนเลยคุณ
นี่ อุ้ย
โอ้โอ้คุณทำไม่ดีเดี๋ยวกล้ามเขาหัก
กล้ามหักแล้ว
อ่ะหักแล้วยังหักยัง
<laughs> ปล่อยปล่อยปล่อยก่อนปล่อย
ไม่เป็นไรตายยาก
ยังไม่ไม่ตาย
อ่ะโยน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 ไปก่อน
คุณจะอย่าโยนสิเขาเจ็บ
โอ้ยคุณบิ๊กนุทำไมคุณทำเขาอย่างนี้เนี่ย
คุณนั่นแหละคุณบาปอ่ะ
คุณไปจับตรงนั้นได้ยังไง
น้องเขาตัวเล็กอยู่เขายัง
อ่ะเอาโยนโยนอ่ะอย่างนี้
นี่ไม่ได้
พี่น้องเกษตรกรขา
น้องเขาตัวเล็กอยู่เขายังไม่
พี่ราเชนอันนี้บ่อบอกเลี้ยงทั้งกุ้งและปลาซึ่งเป็นกุ้งแม่น้ำนะแล้วก็ปลาจิตรลดา
ครับ
จิตรดา
อ่าครับผม
ปลาจิตรลดาซึ่งเป็นที่ต้องการคนชายาแถวนี้เขาชอบกิน
ครับผมผมชอบกินครับ
นะ <laughs> คุณบิ๊กนุปลาจิตรลดากับปลานิลแตกต่างกันยังไง
อ่าก็คือ ก็คล้ายๆกันนะครับอ่า
คล้ายๆกันแล้วแต่คนเรียก
ก็คือปลานิลนั่นแหละครับแต่ว่า
เออแต่ตัวใหญ่กว่า
อ่าปลาเจดาเขาก็จะมีเป็นเพศเดียว
อืม
เป็นเพศเดียวทำให้ตัวเขาใหญ่เสมอเสมอเสมอแล้วก็ไม่เกิดการแพร่พันธุ์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อเขาจะอร่อยโตเร็วนะ
เอออร่อยหรือเปล่าไม่รู้ไม่เชื่อ
แต่ข้อข้อดีมันคือ
หวานครับเนื้อหวาน
ข้อดีคืออะไรคะ
น้ำที่เราให้อาหารมันทั้งขี้ปลานะมันลดมะนาวมันลดพริกอะไรดีมากประหยัด
เนี่ย คือเขาจะกำ
อ่า
ธาตุ
กำจัดของเสียในบ่อ
<laughs> นั่นแหละ
ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นขี้กงขี้กุ้ง
เอามาลดน้ำมัน
โอ้ปลา
สาลงสาหร่ายต่างๆนะ
อ่านั่นไงที่เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงปลานิลเนี่ยปลานิลมันจะกินเนี่ยขี้ลงขี้เลน
ครับผมแต่ว่าเราดูว่านิลอะไรครับมันมีตรงนี้
ใช่
อ่าแต่อันนี้ปลาจิตรลดาไง
มีคือเรามีหลายนิล ครับผมนะ
จิตรดา
พี่บ่อนี้กี่ไร่จ๊ะถึงไหม
สองไร่
สองไร่
ครับผม
บ่อนี้สองไร่พี่น้องเกษตรกรขาพี่มีปัญหาไหม
ก็
น้ำทรงน้ำเสียกลิ่นคงกลิ่นคาวมีไหม
เริ่มเริ่มเริ่มมาห้าเดือนกว่าแล้ว <laughs> เพิ่งขุดครั้งแรกเลย
ห้าเดือนกว่านี่นี่บ่อนี้เพิ่งขุดหรือยังไงคะ เพิ่งขุดได้ห้าเดือน
ครับ
ได้
มีปัญหาเรื่องน้ำไหมก่อนเอาปลาลงไปปล่อยน้ำเปรี้ยวน้ำเค็มน้ำปล่อยไหม
น้ำน้ำเป็นกรดนะสนิม
น้ำ
น้ำเป็นกรด
มี
น้ำไป
นะครับ
สนิม
กดแล้วพี่ทำยังไงอะ
สมมติก็ใช้ปูนเนี่ย
สมัยก่อนนี่ไงคุณบิ๊กนุ
อ่า อ่าครับผม
ใช้ปูน
เกษตรกรจะใช้ปูนกันแ
ครับ
ปูนร้อน
ต่วันนี้พี่น้องเกษตรกรขานะคะถ้าคุณจะปรับสภาพดินและก็น้ำ
สภาพน้ำครับผมนะ
ให้มีค่าเป็นกลางและปกตินะคะเพื่อการเจริญเติบโตของพืชที่ดีเรามีทางเลือกที่ดีที่ปลอดภัยทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายกับพี่น้องเกษตรกรก็คือชุดฟื้นดินเร่งด่วนนะชุดฟื้นดินเร่งด่วนของเรานอกจากใช้กับพืชผลทางการเกษตรแล้ว
ครับ ครับ
เราสามารถใช้ในบ่อกุ้งบ่อปลาได้ด้วยพี่
ถูกต้องครับผม
วิธีการใช้คุณบิ๊กนุใช้ยังไงจ๊ะ
อ่าก็เดี๋ยวเปิดมอเตอร์
เห็นใบพัดไหม
นะครับเปิดใบพัดเลยนะครับเราจะมีแขนใบพัดอยู่ใช่ไหมแต่ละบ่อนะครับนะ
อ่ะอ่ะคุณบิ๊กนุ๊กคุณหันมาทางนี้
อ่าครับผมนะ
อ่ะอ่ะไปไปไปที่ใบพัด
ไปดูอ่าไปดูไปดูใบพัดครับผม
เปิดเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยว นะครับผม
อ่ะคุณบิ๊กนุ๊กคุณพูดไปเลย
นะครับสำหรับบ่อนะครับปกติแล้วอันนี้นี่คือเป็นบ่อปลากับบ่อกุ้งก้ามกรามเพราะนั้นใบพัดเดียวก็อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบ่อกุ้งทั่วไปเนี่ยเขามีหลายใบพัดเนาะ
อ่า
ครับผมการเปิดใบพัดนะครับก็คือนะครับให้เอา ทั้งสี่อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟื้นดินสูตรหนึ่งฟื้นดินสูตรสองฟื้นดินสูตรสามแล้วก็นะครับ
บวกได้เร่งด่วน
เร่งด่วนนะครับนะ
ผสมรวมกัน
ผสมกันแล้วก็สาดไปเล
สาดไปที่นี่วอร์มหนึ่งชั่วโมงไหมคุณ
ยนะครับนะ อ่าครับผมสาดไปเลยครับปล่อยให้น้ำเขาวนนะครับเดี๋ยวเขาจะวนพาไปเองนะครับนะเพราะว่าครับผมเพราะว่าเดี๋ยว
เออ นะ สาดตรงใบพัดและที่เหลือคุณก็อาจจะไปวนๆสาดเอาแถวแถวนั้นก็ได้
ครับผม อ่าถูกต้องครับเดี๋ยวเขาจะทำการวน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 แล้วก็
อ่ะ
ทั่วบ่อเองนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นนะพี่ราเชนเชิญทางนี้หน่อย
พี่ราเชนจ๋า พี่ราเชนทางนี้หน่อยครับผมนะ
นะ คืออย่างนี้นะคะวิธีการใช้ไม่ยุ่งยากนะพี่ราเชนต้องบอกเลยนะคะว่า
นะครับผม
ค่ะพี่ราเชน
เชิญครับผมพี่ราเชน
คือนะคะต่อไปนะพี่ราเชน พี่ราเชนไม่ต้องใช้ปูนขาวนะคะเพราะว่าหนึ่งพี่ราเชนจะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายและสองมันจะไม่ทำให้ดินแข็งให้ขี้เลนมีปัญหานะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของสภาวะแวดล้อมในบ่อกุ้งได้ดีแล้วปลาจะแข็งแรงกุ้งจะแข็งแรงของเราชุดฟื้นดินเร่งด่วนพี่ผสมน้ำนะทั้งชุดแต่พี่ผสมน้ำแล้วก็สาดไปที่ใบพัดอย่างเงี้ยมันจะตีวนๆและที่เหลือพี่ก็ไปสาดแถวนั้นก็ได้ให้ทั่วบ่อ
อ่า ใช่
อ่าใช่ครับผม
เขาจะปรับสภาพน้ำนะคะให้น้ำโปร่งนะคะ
งั้นดี ใช่
แล้วก็ขี้เลนเนี่ยยุบตัวลงและแก้ปัญหาพวกความเหม็น
ใช่ครับผม
เพราะว่าปูนขาวถ้าไม่จำเป็นไม่อยากใช้เท่าไหร่เพราะเพชรเพชรมันขึ้นสูงมาก
ความอะไร ใช่เนี่ย
ถูกครับผม
ใช่เนี่ยเกษตรกร
พอเพชรขึ้นสูงแล้วมีปัญหา
เยสใช่ครับผมอ่า
ใช่นะแต่พี่เพิ่งทำได้ห้าเดือนก็เพิ่งใช้ไปนิดเดียวแต่ครั้งนี้
ใช่ ใช้นิดเดียว
พี่โชคดีแล้วไม่จะไม่ต้องใช้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรขานอกจากทำปรับสภาพดินน้ำแล้วปลาจะแข็งแรงกุ้งจะแข็งแรงจะไม่มีโรคเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะใครที่เลี้ยงกุ้ง
ครับ
เลี้ยงปลา บ่อกุ้งบ่อปลานะคะถ้ามีปัญหาน้ำเน่าน้ำเหม็นขี้เลนเยอะ
ครับผม ใช้
กุ้งเป็นโรคปลาเป็นโรคปลาไม่โตไม่แข็งแรงรสชาติไม่อร่อยวันนี้คุณใช้ชุดฟื้นดินเร่งด่วนนะคะสามารถช่วยคนได้โทรหาพี่แจ๊คกับบิ๊กดูด่วนๆนะจ๊ะ
ครับ เลยนะจ๊ะ